สวัสดีค่ะ พี่น้องค่ะ มื้อนี้ช่องเกษตรหลังบ้านนะคะบ่ได้พบกันนานแล้วนะคะเนื่องจากว่ามาต่างจังหวัดค่ะ หลังฝนตกอากาศแบบนี้นะคะ สีเขียวนะคะมื้อนี้ช่องเกษตรหลังบ้านนะคะบ่ได้เฮ็ดบ่ได้เลี้ยงเป็ดมานานแล้วนะคะ ฝากคุณพ่อเลี้ยงไว้จักสิเป็นจั่งใด ธรรมชาติอีหลีคัก ธรรมชาติค่ะอีหลีพี่น้อง คิดฮอดเป็ดอยู่เดะแต่ว่ากะ พี่สาวได้ส่งภาพเป็ดกับวิดีโอเป็ดมาให้เบิ่ง เป็ดก็ใหญ่ขึ้นอยู่ค่ะ แต่ว่าเสียอย่างเดียว แบบว่าแหนแดงมันอยากตายแล้ว กลับไปนี่ต้องไปฟื้นฟูแหนแดง แหนแดงมันอยากตายแล้วแบบว่ามันบ่มีคนดูแล เพราะว่าการที่จะเลี้ยงแหนแดงมันต้องมันต้องดูแลค่ะบ่แม่นว่าเลี้ยงถิ้มไว้ในกระชังซื่อซื่อเราต้องดูแลว่า เออ บ่อนี้เราตักขึ้นไปแล้ว เราก็ปล่อยให้มันอยู่ในนั้นแล้วก็เราก็เบิ่งว่าน้ำปุ๋ยหรือว่าน้ำขี้งัวมันเพียงพอบ่เราก็เติมลงไปได้ เพราะว่าปกติจะเติมอาทิตย์ละอาทิตย์ละเทื่อค่ะ เติมน้ำขี้งัวลงไปในบ่ออาทิตย์ละเทื่อมันก็สิเฮ็ดให้แหนแดงที่มันเหลืออยู่นั่นน่ะ ขยายขึ้นมาโดยที่บ่มีวันตายอะนะ บัดนี้เรามานี่บ่มีคนเบิ่งแหนมันก็เลยตาย ค่อยค่อยทยอยตายไปทีละบ่อทีละบ่อเนื่องจากว่าเขาเจ้าก็ยากเนาะ เขาเจ้าก็ยากเฮ็ดนา เขาเจ้าบ่มีเวลาเบิ่งให้เรา เราก็มาธุระก็เลยปล่อยไปตามยถากรรม กลับเมือนี่ล่ะ กลับเมือนี่ก็ต้องไปฟื้นฟูแหนแดงให้มันเพียงพอกับการที่จะเลี้ยงเป็ดนะคะ ตอนนี้ก็กินรำกับกินเศษข้าวไปก่อน เอ่อ กินรำกับกินเศษข้าวไปก่อน ตามธรรมชาตินะคะ ปล่อยให้มันกินไปตามที่เพิ่นเลี้ยง อ่า ก็คือโตนเพิ่นอยู่ แต่ว่าก็จักสิเฮ็ดแนวใดเนาะ เราต้องมานะคะ อ่า จั่งใดก็พบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะเนาะ การเลี้ยงแหนแดงก็ต้องดูแลเอาใจใส่ตามที่ว่าล่ะค่ะ คันเราบ่ดูแลเอาใจใส่มันก็จะตาย แต่ว่าคันเราฟื้นฟูแล้วก็เลี้ยงมันไปต่อก็คราวเดียวมันก็ฟื้นได้แล้วค่ะ ถ้าผู้ใดสนใจหรือว่าสนใจที่จะเลี้ยงแหน แหนแดงแล้วก็ฝากถามมาได้ค่ะ ให้คำแนะนำได้ค่ะ แล้วก็ฝากติดตามช่องด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากติดตามด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ